สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่สำนักปฏิบัติธรรม นะครับหลวงปู่ทวดบูรพาอำเภอบ้านโพธิ์จังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณวิหารสามหลวงพ่อที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ติดตามชมกันที่จบคลิปนะครับ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชม มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ สำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ เรามาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ อย่างน้อยๆหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ที่ท่านได้แชร์ออกไปบุญกุศลนี้เป็นของท่านทั้งหมดเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับทยอยเดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมหลวงปู่ทวดบูรพานะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระมาปิดทองให้กับองค์หลวงปู่ทวดนะครับบางคนก็มาทำบุญถวายสังฆทานเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชม มาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์หลวงปู่ทวดนะครับก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ ยืนเข้าแถวเรียงรายนะครับเพื่อที่จะเข้าไปกราบนมัสการขอพรกับหลวงปู่ทวดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ก้มศีรษะหรือว่าก้มหัวลงไปที่ ปลายเท้าของหลวงปู่นะครับเพื่อเป็นการ ให้ท่านคุ้มครองปกปักรักษานะครับให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขจะเดินทางไปทางไหนมาทางไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ เพราะอย่างน้อยๆด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่นี้ก็มีพี่น้องสาธุชนนะครับ ให้ความศรัทธาและให้ความเชื่อ อย่างมากๆเลยนะครับเพราะว่าหลวงปู่ทวดนี้ อดีตก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหามีพี่น้องสาธุชนที่ให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากเสมอมานะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อไหร่ก็เลยกันมาที่นี่นะครับ ก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่ทวดนะครับเพราะว่า ทางสำนักก็ขึ้นป้ายไว้ทั่วเลยนะครับขึ้นป้ายไว้หลวงปู่ทวดบูรพานะครับ มิฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ มีโอกาสเดินทางมานะครับทำบุญไหว้พระกับสถานที่แห่งนี้ก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันอย่างน้อยๆนะครับแต่ละคลิปแต่ละคลิปของเราที่ออกมานี้นะครับก็เพื่อวัดเพื่อพระศาสนาให้กับพี่น้องสาธุชนที่ชอบทำบุญไหว้พระตามวัด ถ้าชมคลิปของเราแล้วนะครับท่านก็จะมีโอกาสติดตามไปตามวัดนั้นๆนะครับเพราะว่า เราก็ลงไว้ในคลิปอย่างมากมายนะครับติดตามชมกันด้วยนะครับ ถูกใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณหลวงปู่ทวดที่อยู่ใต้ท้องเรือนะครับหรือว่าอยู่ชั้นล่างนะครับ เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วจะปิดทองก็มากันที่บริเวณตรงนี้นะครับ มาปิดทองไหว้พระมาขอพรกับหลวงปู่นะครับ ท่านใดที่มีโอกาสก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางสำนักกันได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับทยอยกันเข้ามานะครับ บางคนก็มาสวดมนต์ไหว้พระบางคนก็เข้ามาปิดทองให้กับองค์หลวงปู่นะครับ แล้วก็ทำบุญถวายสังฆทานกับสถานที่บริเวณตรงนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมอาจารย์นัทก็จะ พูดคุยกับท่านไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันจนกว่าจะครบกับเวลานะครับ สำหรับสำนักนี้นะครับเดิมทีสมัยก่อนบริเวณสถานที่ตรงนี้ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นที่ทุ่งนาเป็นบ่อปลาเป็นบ่อกุ้งนะครับกับบริเวณตรงนี้ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมไปแล้วนะครับก็มีพี่น้องประชาชนให้ความเลื่อมใสความศรัทธาอย่างมากแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันตลอดเวลานะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์จำลองนะครับ ซึ่งอยู่ใน ศาลาวิหารแห่งนี้นะครับเวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็จะมานั่งพักผ่อนกันที่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าบรรยากาศดีลมเย็นมากๆเลยนะครับเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วก็ส่วนบริเวณด้านล่างก็เป็นบ่อนะครับ ก็มีทั้งปลาเบญจพรรณและปลาสีนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะ เลี้ยงอาหารปลาก็มาที่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมอาจารย์นัทก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ นะครับ ช่วงนี้ พี่น้องประชาชนนะครับที่มาใหม่ก็ดีที่เก่าก็ดีเก่ากลับไปใหม่ก็มาต่อนะครับ บางคนก็มาขอพรขอโชคขอลาภ ขอการงานการเงินการค้าการขายกันนะครับ สำหรับองค์หลวงปู่ทวดนี้ก็เป็นองค์ใหญ่และใหญ่มหึมาเลยนะครับขนาด นั่งห้อยเท้าลงมาที่เห็นนี่นะครับ องค์นี้ใหญ่มากๆเลยนะครับเราก็เท่าที่เห็นมา ทางภาคตะวันออกนี้นะครับก็มีที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นลักษณะหลวงปู่ทวดนั่งเรือนะครับก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับ แล้วถ้าจะเป็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่ก็มีโน่นเลยนะครับ วัดต้นโพหรือว่าวัดบ้านโพอำเภอบ้านโพนะครับ เราก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาเพื่อนๆและพี่น้องสาธุชนนะครับท่านใดที่ มีเวลาและมีโอกาสก็ติดตามพวกเรามานะครับตามสถานที่วัดต่างๆ มิฉะนั้นพวกเรานะครับเรามาเป็นสายบุญด้วยกันนะครับช่วยกันเผยแผ่ออกไป พี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ทางในคลิปขณะนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็จะได้ตามพวกเรามานะครับตามสถานที่ต่างๆตามสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับหรือบางที่ก็เป็นวัดแล้วนะครับแล้วก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับช่วงนี้ เรามาติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ แต่ก็ด้วยแรงศรัทธาของพี่น้องสาธุชนก็ไม่ถอยนะครับ ก็กำลังทยอยเดินกันไปเดินกันมานะครับทั้งที่มาใหม่ๆก็กำลังมาที่กำลังกลับไปก็กลับไปนะครับ อย่างน้อยๆพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาที่นี่นะครับก็ไปบอกต่อนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นการสืบสานพระศาสนาพุทธของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมกันใหม่ๆในคลิปของเราก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับช่วยกันนะครับ เพราะว่าเราเกิดเป็นลูกพระศาสนาพุทธเราก็ต้องสร้างบุญทำกุศลร่วมกันนะครับทำบุญทำกุศลกันไปนะครับ มีเวลาก็ทำบุญตักบาตร นะครับแล้วก็เข้าวัดทำบุญทำอะไรก็เป็นรายการบุญต่างๆก็ทำกันไปนะครับ อย่างน้อยๆทุกวันนี้เรามีพระศาสนาพุทธเป็นที่ตั้งนะครับ โชคดีที่สุดแล้วครับที่พวกเรานะครับ ที่เกิดมา เป็นลูกหลานของพระศาสนาพุทธนี้นะครับถือว่าประเสริฐที่สุดแล้วนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสได้พาเพื่อนๆและ พี่ๆน้องๆนะครับ มาเที่ยวที่สถานปฏิบัติธรรม นะครับ สำนักหลวงปู่ทวดบูรพานะครับ สำหรับพี่น้องที่เดินทางมาจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีป้าย อยู่ตามจุดต่างๆทั้งทั้งหมดนะครับมีป้ายอยู่ตามจุดต่างๆเยอะแยะมากมายท่านเห็นแล้วก็เดินทางมานะครับ มาทำบุญไหว้หลวงปู่ทวดนะครับมาทำบุญอขอพรกับหลวงปู่ทวดทำบุญถวายสังฆทานก็ดีหรือว่าท่านจะทำบุญค่าน้ำค่าไฟก็ทำตามกำลังศรัทธานะครับเพราะว่าสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้เป็นสถานที่เหมาะแก่การที่เราจะทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลจริงๆนะครับ ผมอาจารย์นัทก็จะพยายาม นำเสนอเผยแผ่ออกไปสู่สายตาสาธุชนนะครับถ้ามีโอกาสและถ้ามีเวลาติดตามพวกเรามาทำบุญกันที่นี่นะครับ อย่างน้อยๆ ท่านมีโอกาสเดินทางมาถึงที่นี่แล้วก็เราก็จะถือว่า ท่านเป็นคนที่มีบุญที่สุดนะครับได้มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่ทวด เป็นลักษณะ ปางนั่งเรือเรียกว่าปางนั่งเรือเลยดีกว่านะครับเพราะว่านั่งเรือจริงๆนะครับ ในภาคตะวันออกก็เห็นมีที่นี่ทีเดียวที่เป็นลักษณะองค์ใหญ่แล้ว นั่งอยู่บนเรือนะครับประดิษฐานอยู่บนเรือ บางคนก็เรียกว่านั่งบางคนก็เรียกว่าประดิษฐานนะครับแต่จริงๆแล้วเราต้องเรียกว่าประดิษฐานนะครับ เพราะว่าหลวงปู่นี้ เป็นผู้ที่มีเมตตาจริงๆในอดีตนะครับตามประวัติที่เล่ากันมาท่านมีเมตตากับสาธุชนจริงๆในวันนี้พวกเราก็ถือว่าโชคดีที่สุดถึงแม้ว่า เกิดไม่ทันหลวงปู่ก็จริงอยู่แต่เราได้มากราบมาขอพรกับหลวงปู่ถือว่า โชคดีและประเสริฐที่สุดแล้วนะครับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆมาทำบุญไหว้พระเยี่ยมเยียนบริเวณสถานที่เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ไม่กว้างจนเกินไปนะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนทยอยทยอยหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ ก็น่าแปลกใจนะครับเพื่อนๆ สถานที่ปฏิบัติธรรม หลวงปู่ทวดบูรพาตรงนี้ อยู่กลางทุ่งนะครับสมัยก่อนตรงนี้เป็นกลางทุ่ง ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่ท้องนาแล้วก็มีแต่บ่อปลามีบ่อกุ้งนะครับแต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นสำนักไปเรียบร้อยนะครับสมบูรณ์แบบ แล้วก็ เพื่อที่จะเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชน สืบต่อไปนะครับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมา เยี่ยมเยียนสถานที่มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆกับสถานที่แห่งนี้ สำหรับช่วงนี้นะครับติดตามไปเรื่อยๆตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชน เดินกำลังเดินทยอยนะครับทั้งเดินเข้าทั้งเดินออกนะครับ ครับแต่ละวันสถานที่แห่งนี้ก็ มีแต่พี่น้องประชาชน บุคคลภายนอกนะครับจะเดินทางกันมาตลอดระยะเวลาเลยนะครับส่วนใหญ่จะมาทำบุญไหว้พระนะครับ เสร็จแล้ว ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณและสถานที่ตรงนี้นะครับเวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วนะครับทำบุญไหว้พระเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็มานั่งพักผ่อนนะครับ ก็มานั่งเล่นกันที่บริเวณตรงนี้แล้วก็ส่วนบริเวณทางสำนักปฏิบัติธรรมก็มี ดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับแล้วก็มีเครื่องบูชา หลวงปู่ทวดนี้ก็มีไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วนะครับก็มาเช่าบูชาเอาที่นี่นะครับที่สำนักนี้ โดยที่ว่าท่านไม่ต้องเตรียมมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็ขอให้รวยรวยๆนะครับ ไม่มีคำว่าจน มีแต่คำว่ารวยอย่างเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมอาจารย์นัทก็อยากให้กับเพื่อนๆนะครับ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตกัน ครับบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา มาน้อมสักการะบูชาขอพรแล้วก็มากราบมาไหว้นะครับบางคนก็มาบนบานศาลกล่าวนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เรามาติดตามไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบ หมดเวลานะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังพาเพื่อนๆและผู้ชมมา เยี่ยมชมบริเวณสถานที่กันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้แดดร้อนจัดแต่พี่น้องสาธุชนไม่ถอยนะครับ แดดร้อนขนาดไหนก็ ไปกราบนมัสการขอพรกับหลวงปู่นะครับ แล้วก้มหัวลงไปที่ ฝ่าเท้านะครับ การที่ก้มหัวแต่ละคนนี้มีความหมายของแต่ละคนเช่นเดียวกันนะครับ บางคนก้มลงไปแล้ว ขอให้หลวงปู่เหยียบเพื่อเป็นสิริมงคล ปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ บางคนก็ ขอกับหลวงปู่ขอให้มีความสุขมีความเจริญร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วอีกหลายๆอย่าง ครับสำหรับช่วงนี้เรามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเรือหลวงปู่นะครับ เป็นลักษณะหลวงปู่ห้อยเท้าลงมานะครับ อ่ะสำหรับช่วงนี้เราหมดเวลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ